ฟังด่วนๆกันเลยครับคุณผู้ชมครับกับสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนของไทยเราที่ยังดุเดือดอย่างต่อเนื่องเขมรเองก็หวังจะยึดปราสาทตาควายคืนจากไทยซึ่งก็มีการส่งกำลังพลมาหลายกองพันเพื่อที่จะเข้าตีทหารไทยเราแต่ณเวลานี้การต่อสู้หลายจุดยังคงรุนแรงอย่างต่อเนื่องสู้รบกันอย่างดุเดือดมีทั้งการยิงปืนใหญ่การรุกคืบด้วยกำลังทหารภาคพื้นดินโดยฝั่งของทัพบกไทยเราครับก็มีไม้ตายทีเด็ดตัดเส้นทางส่งกำลังบำรุงของทหารเขมรพร้อมกับมาอัปเดตสงครามสื่อกันบ้างครับที่สื่อของเขมรก็พูดไปอีกเรื่องหนึ่งสื่อของไทยเราก็รายงานอีกแบบหนึ่งแต่กลายเป็นว่าสื่อของต่างประเทศเนี่ยที่รายงานตามความจริงเข้าข้างไทยเรา 100% โดยเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นมาติดตามกันยาวๆกับคลิปนี้กันเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาเจอกันอีกเหมือนเดิมในคลิปนี้ผมเองก็มีเรื่องราวอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับสถานการณ์การปะทะในแนวชายแดนของไทยเราซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าในวันที่ 27 กรกฎาคมครับยังมีการปะทะอย่างต่อเนื่องยังยิงกันดุเดือดตั้งแต่เวลาตี 4ช่วงเช้ามืดของวันนี้โดยทหารกัมพูชาเองเนี่ยได้มีการยิงปืนใหญ่เข้ามาในพื้นที่ปราสาทตาเมือนอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์และก็ยิงเข้ามาในเขตช่องอานม้าอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีโดยมีความพยายามครับจะเข้ามายึดพื้นที่ยุทธศาสตร์หลังจากทหารไทยเราเนี่ยเข้ายึดได้และก็ปักธงเชิญธงชาติไทยขึ้นไปโบกสะบัดในเสาอีกครั้งหนึ่งขณะที่ช่วงเวลา 6:40 น.ครับทหารกัมพูชาเนี่ยก็มีการยิงปืนใหญ่เข้ามาตกใส่บ้านเรือนประชาชนไทยเราทำให้ไฟไหม้ดับมอดไปทั้งหลังส่วนในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์เนี่ยก็ได้รับความเสียหายเช่นเดียวกันทั้งที่ก่อนหน้านี้มีการอ้างจากกัมพูชาเองว่าฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีของเขาเนี่ยได้คุยกับทรัมป์ไปที่เรียบร้อยว่าจะหยุดยิงโดยไม่มีเงื่อนไขแต่สิ่งที่ทำให้เห็นเลยก็คือทหารเขมรครับไม่ได้หยุดยิงตามที่กล่าวอ้างซึ่งเราก็มีหลักฐานชัดเจนและก็เป็นไทยเราจำเป็นต้องตอบโต้เพื่อปกป้องประชาชนและดินแดนไทยโดยใช้ปืนใหญ่พิสัยไกลเนี่ยยิงตอบโต้เป้าหมายก็คือปืนใหญ่และเครื่องยิงจรวดของกัมพูชานี่เป็นการอัปเดตในช่วงเช้ามืดของวันเท่านั้นนะครับแต่ล่าสุดทหารของกัมพูชาเองหวังที่จะขึ้นมายึดปราสาทตาควายคืนจากไทยอีกครั้งหนึ่งก็มีการระดมกำลังพลมาหลายกองพันเลยครับเข้าตีทหารไทยเป็นระลอกตอนนี้ก็เรียกว่ายังดูเดือดโดยมีรายงานล่าสุดในเวลา 10:30 น.การต่อสู้ที่แนวรบพระวิหารเนี่ยยังคงรุนแรงและก็สู้รบกันอย่างต่อเนื่องนะครับมีทั้งการยิงปืนใหญ่การรุกคืบด้วยกำลังทหารภาคพื้นดินโดยส่วนใหญ่แล้วครับทหารของเขมรเนี่ยเขาก็จะเติมกำลังพลมาโดยตลอดไม่ว่าจะมีการเสียชีวิตกี่นายก็จะยังคงเติมกำลังพลแบบที่ว่าเห็นเหมือนเป็นผักปลานะครับเสียชีวิตไปกี่รายเนี่ยก็จะเติมเข้ามาเติมเข้ามาเพราะอย่าลืมว่าเขมรเองนะครับในกองทัพของพวกเขาเนี่ยไม่มีการเกษียณอายุเลยถ้าเกิดคุณเป็นทหารคุณก็ต้องเป็นตลอดชีวิตนั่นก็หมายความว่าในแนวรบของพวกเขาเนี่ยอาจจะมีกำลังพลมากกว่าไทยเราเนื่องจากมีการเป็นทหารตลอดชีวิตคือ อายุ 70 ปี 80 ปีก็ยังต้องมาเดินลาดตระเวนเดินเป็นทหารอยู่ เนื่องจากไม่มีทางเลือกอื่นนะครับ จะแก่แค่ไหนจะเฒ่าแค่ไหนเนี่ยก็ต้องมาร่วมรบกับสมรภูมินี้ บางคนก็ถึงกับเป็นบทสรุปสุดท้ายของชีวิตตัวเองเลย เรียกว่าน่าเห็นใจกับทหารของเขมรเหมือนกัน แต่ผู้นำเองไม่ได้สนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้เลย พยายามระดมกำลังส่งกำลังพลเนี่ยเข้าตีทหารไทยมาโดยตลอด ซึ่งล่าสุดครับทหารไทยเราก็นำพี่ใหญ่รถถัง VD4 ออกมาเผชิญหน้ากับทหารเขมรแล้วครับ โดยมีเป้าหมายเพื่อโจมตีผู้รุกราน และก็ตัดเส้นทางส่งกำลังบำรุงของทหารกัมพูชา ถ้าเกิดเราตัดตรงนี้ได้เนี่ยมันจะสร้างวิกฤตให้กับฐานที่มั่นกัมพูชาในการโจมตี หรือว่าระดมพลเข้าตีไทยเรา โดยที่ศักยภาพเด่นของรถถัง VD4 ที่ไทยเราได้จากจีนมานะครับอาวุธหลักก็เป็นปืนใหญ่ 125 มิลลิเมตรแบบโหลดอัตโนมัติ ซึ่งจะมีการใช้กระสุนแบบเดียวกับรถถัง T72 และก็ T90 ของรัสเซีย ระบบโหลดกระสุนอัตโนมัติเนี่ยทำให้ใช้พลประจำการเพียงแค่ 3 นายเท่านั้น และก็สามารถยิงกระสุนเจาะเกราะรวมถึงระเบิดแรงสูง และก็ขีปนาวุธนำวิถีลำกล้อง นี่คือศักยภาพของอาวุธหลักนะครับส่วนระบบควบคุมการยิงนั้นก็มีความทันสมัยเป็นเลิศเลย โดยมีระบบติดตามเป้าหมายอัตโนมัติ ยิงได้แม่นยำขณะเคลื่อนที่ ซึ่งผู้บังคับการเนี่ยสามารถแทรกแซงการยิงได้ทันทีแบบเรียลไทม์ก็คือติดต่อกันแบบเรียลไทม์ได้ ส่วนในการป้องกันครับก็มีเกราะปฏิกิริยา โดยป้องกันหัวรบเจาะเกราะหรือว่าจรวดต่อสู้รถถังได้ดีระดับหนึ่ง ด้านหน้าเนี่ยมีการออกแบบให้รับแรงกระแทกได้สูงครับ และก็มีระบบป้องกันตัวเสริมอย่างเช่น smoke และระบบป้องกัน EMP จุดเด่นหลักๆเนี่ยก็เรียกว่าเป็นความคุ้มค่าความทันสมัย และก็ยิงขณะเคลื่อนที่ได้ ไม่ต้องหยุดยิงไม่ต้องหลบซ่อนยิงนะครับคือขี่ไปแล้วเนี่ยเห็นฐานเขมรเห็นฐานเขมรปั๊บเนี่ยก็ยิงสกัดกั้นได้ทันที และสามารถทำความเร็วได้สูงสุด 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นี่ก็เป็นศักยภาพคร่าวๆของไทยเรานะครับที่นำพี่ใหญ่รถถัง VD4 ออกมาแล้ว ก็จะเป็นการตัดเส้นทางลำเลียงทั้งกำลังพล และก็เสบียงของทหารกัมพูชา และเป็นการอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับแนวรบในวันที่ 27 กรกฎาคม โดยตลอดทั้งวันเนี่ยฐานเขมรก็ยังโจมตีไทยเราอย่างต่อเนื่องยังดุเดือดกันอย่างต่อเนื่อง พวกเขาเนี่ยโดนยึดฐานที่มั่นไป 2 ฐานแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นภูมะเขือปราสาทตาควายช่องอานม้า คือเป็นฐานที่สำคัญมาก ถ้าเกิดว่าใครยึดได้เนี่ยจะสามารถสร้างความได้เปรียบในเชิงยุทธศาสตร์สำคัญในแนวรบทันที โดยก็ยังมีเรื่องราวอัปเดตอย่างต่อเนื่องเกี่ยวกับการยึดเนินภูมะเขือของไทยเรา ที่เรียกว่าเป็นมิตรภาพกลางสนามรบเลย ที่ทหารไทยเรานั้นได้คืนร่างของทหารเขมรหลังจากสังเวยด้วยความกระหายของผู้นำอย่างฮุนเซน ซึ่งก็มีรายงานล่าสุดออกมาครับหลังจากที่ทหารไทยเราเข้ายึดปลายยอดของภูมะเขือได้ และก็ปักธงชาติไทยในช่วงเช้าของวันที่ 26 กรกฎาคม โดยยังมีการเก็บรวบรวมอาวุธต่างๆของทหารเขมรและ ร่างของทหารเขมรที่นอนเกลื่อนอยู่เป็น10ศพโดยทหารไทยเราเนี่ยก็มีมนุษยธรรมพอครับไม่ได้เผาทำลายไม่ได้ทำลายหรือว่าไม่ได้ทิ้งแต่อย่างใดแต่ว่าทหารไทยเนี่ยได้มีการประสานไปยังฝ่ายเขมรในพื้นที่ให้มารับศพทหารเขมรทั้ง10ศพเพื่อที่จะกลับไปทำพิธีเพราะว่ามิตรภาพของไทยและทหารในพื้นที่เนี่ยยังคงมีอยู่นะครับแต่เมื่อต้องมีการรบต้องมีการปะทะทุกคนก็ต่างทำหน้าที่ของตัวเองซึ่งทหารเขมรหลายต่อหลายนายเนี่ยก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่ายังไม่อยากจะรบนะแต่เมื่อผู้นำเขมรต้องการดินแดนไทยต้องการปราสาทและก็ต้องการสร้างคะแนนนิยมให้กับลูกชายของตัวเองเนี่ยเพื่อให้มีกระแสนิยมและอยู่ในอำนาจต่อยาวๆทหารเขมรเองก็จำใจต้องรบกับทหารไทยโดยความหดหู่ยังมีอยู่นะครับเพราะทหารเขมรหลายนายเนี่ยได้มีการถ่ายทำคอนเทนต์รับเงินเดือนเพียงแค่ 8,000 เรียวหรือว่าตีเป็นเงินไทยประมาณ64 บาท 1.97 ดอลลาร์สหรัฐโดยเป็นเศษเงินของฮุนเซนทั้งนั้นเลยนะครับที่สำคัญไปกว่านั้นเนี่ยในการอพยพประชาชนของทางการรัฐบาลกัมพูชาเองซึ่งก็มีคลิปออกมาว่ามีการแจกไข่ต้มให้กับชาวอพยพเขมรคนละ1ฟองและก็ต้องนอนริมถนนลานกลางแจ้งไม่ว่าฝนจะตกไม่ว่าแดดจะออกเนี่ยพลเรือนกัมพูชาเองก็ต้องอยู่แบบนั้นนะครับเนื่องจากไม่ได้มีการเตรียมพื้นที่สำหรับการอพยพพลเรือนก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งความพร้อมของไทยเราในการอพยพไม่เหมือนกับเขมรนะครับและล่าสุดสงครามในพื้นที่ตอนนี้แนวรบในพื้นที่ตอนนี้เนี่ยมีการใช้เทคโนโลยีมาเกี่ยวข้องด้วยซึ่งก็มีการเตือนทหารไทยเราต้องปิดระบบการระบุตำแหน่ง GPS ของโทรศัพท์รวมไปถึงการงดใช้โซเชียลมีเดียทันทีเมื่ออยู่ในพื้นที่เสี่ยงหรือว่าจุดปะทะงดถ่ายภาพหรือว่าวิดีโอที่แสดงพื้นที่จริงหรือว่ายุทโธปกรณ์นะครับรวมไปถึงปิดบลูทูธปิด Wi-Fi หากไม่จำเป็นเพื่อป้องกันการดักจับสัญญาณใช้เฉพาะอุปกรณ์สื่อสารของหน่วยที่เข้ารหัสข้อมูลเท่านั้นเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยมีการปฏิบัติการ cyber warfare จากฝ่ายตรงข้ามของเขมรเองมีการติดตามและก็สกัดข้อมูลรวมถึงระบุตำแหน่งจากการเคลื่อนไหวทางโซเชียลโดยเฉพาะการโพสต์ภาพหรือว่าข้อความจากจุดปะทะหรือฐานที่มั่นเนี่ยอาจเผยพิกัดของหน่วยเราโดยไม่รู้ตัวซึ่งอุปกรณ์ที่เขมรสามารถระบุพิกัดเราได้เนี่ยก็เป็น AirPods Smart Watch วิทยุซิมโทรศัพท์การปะทะครั้งนี้เนี่ยมันซับซ้อนกว่าที่คิดนะครับมีการปฏิบัติการทางเทคโนโลยีหลายๆอย่างซึ่งเขมรเนี่ยก็จะมีการใช้โดรนในการโจมตีเราด้วยครับเรียกระดมโดรนเกษตรจากประชาชนเพื่อที่จะมาติดตั้งอาวุธและทำลายฐานที่มั่นของไทยเราโดยณขณะนี้เนี่ยยังต้องส่งกำลังใจอย่างต่อเนื่องเอาละมาต่อกันที่อีกเรื่องหนึ่งครับที่ต้องบอกเลยว่าขนาดทรัมป์ที่ว่าแน่ยังโดนลูกชายหัวหน้าแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกว่าหยุดยิงจริงๆแต่จริงๆเนี่ยยิงไม่หยุดโอ้โหแสบจริงๆสำหรับเจ้าฮุนมาเน็ตนะครับนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาที่มีคำกล่าวอ้างกับประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาอย่างโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยว่ามีความจริงใจที่จะยุติการยิงแต่ในทางกลับกันข้อเท็จจริงนี้เนี่ยกลับชี้ว่าเขายังคงสั่งการให้กับกองทัพทหารเขมรโจมตีไทยเราที่ปราสาทตาควายและก็บริเวณช่องจอมอย่างต่อเนื่องโดยยังไม่หยุดไม่หย่อนและก็นอกจากนี้ครับยังมีคำสั่งให้ทหารกัมพูชาเนี่ยระดมยิงจรวดหลายลำกล้อง BM21 โจมตีแหล่งชุมชนพลเรือนชาวไทยในจังหวัดสุรินทร์เมื่อเช้าวันนี้ซึ่งโฆษกกองทัพบกของเราก็ออกมายืนยันว่าเขมรนั้นยังไม่หยุดยิงและเพิ่งยิงจรวด BM21 ใส่ นอกเขตปฏิบัติการแนวรบไทยเราด้วย และทัพบกของเราก็ยังยื่นคำขาดนะครับจะหยุดยิงก็ต่อเมื่อเขมรต้องมาขอเจรจาเองเท่านั้นแต่สุดท้ายแล้วเขมรยังยิงต่อซึ่งการเจรจากับทางยุทธวิธีทางทหารนั้นมันคนละส่วนกันจริงๆถ้าเกิดเขมรอยากจะเจรจาครับก็ต้องมาเจรจากันต่อหน้าสนามรบว่าจะหยุดยิงด้วยกันส่งมาเลยครับนายพลหรือว่าผู้บัญชาการที่คุมเหล่าแต่ละเหล่าฐานแต่ละฐานเนี่ยออกไปคุยกับทหารไทยเราถ้าเกิดว่าจริงใจนะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยทำก็ยังโดนหลอกบอกว่าจะหยุดยิงแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยยิงไม่หยุดซึ่งถ้าเกิดเราอยากปิดเกมผมคิดว่าจุดศูนย์ดุลหัวใจของเขมรเลยที่เป็นแรงขับเคลื่อนของรัฐบาลกัมพูชาก็หนีไม่พ้นปอยเปตคาสิโนรังสแกมเมอร์หรือว่าคอลเซ็นเตอร์เนี่ยมันอยู่ที่จุดนี้นะครับถ้าเกิดเราไม่โจมตีเราไม่ยึดเนี่ยเขมรไม่หยุดแน่นอนนี่ขนาดโดนัลด์ทรัมป์นะเป็นประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาออกมาโทรคุยส่วนตัวแล้วเจ้าฮุนมาเน็ตเนี่ยก็รับปากว่าจะหยุดยิงแต่สุดท้ายแล้วไม่มีการหยุดแต่อย่างใดซึ่งรัฐบาลไทยเราก็ออกมาซัดหน้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับว่าไม่มีความจริงใจในการที่จะหยุดเพราะว่าตอนนี้ด่านเขมรเนี่ยยังยิงจรวดยิงปืนใหญ่เข้าสู่เป้าหมายพลเรือนแต่ฮุนมาเน็ตเนี่ยยังออกมาแบบโอ้โหโกหกด้านๆนะครับบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยพร้อมหยุดแล้วนะแต่ว่ากลัวไทยกลับลำเขมรก็เลยไม่หยุดยิงเรียกว่าตอนนี้สหรัฐหรือว่าโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยน่าจะควันออกหูแล้วนะครับกับการโดนหลอกจากหัวหน้าสแกมเมอร์เจ้าฮุนมาเน็ตและก็ฮุนเซนไปกันต่อที่สงครามข่าวกันบ้างนะครับโดยณปัจจุบันตอนนี้เรียกว่าการข่าวทั้งไทยเราและก็เขมรนั้นรายงานตรงข้ามกันชัดเจนโดยเฉพาะเขมรครับที่ไทยเรารายงานแบบไหนเขาก็จะบอกว่ามันไม่เป็นความจริงมันไม่ใช่เรื่องจริงโดยปัจจุบันตอนนี้ครับข่าวในไทยกับข่าวกัมพูชาเนี่ยเรียกว่าไม่ตรงกันเลยฝั่งตรงข้ามเนี่ยมักไม่นำเสนอการสูญเสียแต่ก็บอกว่าฐานไทยเราเนี่ยยึดพื้นที่คืนได้คือไม่นำเสนอเรื่องนี้เลยแต่พอเพจทางทหารหลักๆของโลกลงข่าวออกมาว่ากัมพูชาเป็นคนโจมตีก่อนเป็นฝ่ายโจมตีก่อนเนี่ย IO ของเขมรเองก็จะตามไปแก้ข่าวเรียกว่าทัวร์ลงและมีหลายครั้งหลายคราวนะครับที่คลิปการเคลื่อนพลของไทยจำนวนมากหลุดไปถึงสื่อต่างชาติสื่อทั่วโลกที่มีการเผยแพร่เนี่ยก็มีการพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าโอ้โหทหารไทยอาวุธเหนือกว่ามากๆและก็มีหลายภาพเลยครับที่สื่อต่างประเทศนั้นออกมาบอกว่ากัมพูชาใช้ประชาชนเป็นโล่มนุษย์แต่ว่าฝั่งเขมรเนี่ยมีการร้องยูเนสโกบอกว่าโบราณสถานเสียหายซึ่งฝั่งเขาเองเนี่ยเป็นคนยิงจรวด BM21 ใส่ปราสาทตาควายด้วยก็ต้องเสียหายเป็นธรรมดาบอกว่าเป็นเจ้าของแต่ไม่รักของของตัวเองเลยและสิ่งที่เห็นได้ชัดที่สุดเลยครับก็คือเพจของทหารหรือว่ากลุ่มของสื่อกัมพูชาเนี่ยออกมาเครียดมากๆหลังจากไทยเคลื่อนพลเพราะเขารู้ดีว่ายังไงกองทัพของเขาเนี่ยด้อยกว่าแน่นอนแต่ก็ยังสู้เพื่อที่จะรักษาภาพลักษณ์และก็รักษาชาตินิยมให้กับลูกชายของตัวเองงานนี้ถ้าเกิดแพ้ไทยไปปั๊บแล้วต่างชาติประนามสหรัฐประนามเนี่ยผมว่าเขมรไม่มีที่ยืนเหมือนกันนี่ก็คือสงครามข่าวในการปะทะระหว่างแนวชายแดนไทยกับเขมรตอนนี้ต้องอัปเดตความคืบหน้ากันอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะเขมรไม่มีทีท่าว่าจะหยุดยิงเลยซึ่งไทยเราก็จำเป็นต้องมีการตอบโต้และก็รุกคืบโจมตีโดยมีการใช้รถถังโดยมีการใช้ ปืนคอปืนใหญ่ เพื่อที่จะป้องกันแนวชายแดนให้ได้ และนี่ก็คือเรื่องราวอัปเดตเกี่ยวกับแนวชายแดนของไทยเราในวันที่ 27 กรกฎาคม หลังจากที่มีการปะทะในช่วงเวลาตี 4 และก็ยาวๆมาถึง 10 นาฬิกา 30 นาที ยังไงก็ต้องรออัปเดตติดตามกันต่อไป สถานการณ์ตอนนี้ยังคงสู้รบกันอย่างดุเดือด และก็ต้องส่งกำลังใจให้กับทหารไทยแนวหน้าทุกนายกันด้วย รวมถึงประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ก็ซัพพอร์ตกันนะครับ เอาล่ะ ในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ หากชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับสถานการณ์ตามแนวชายแดน ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วย คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลย เจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย